ดีเยี่ยม ช่วยเหลือเกษตรกรไทย ลดต้นทุนการผลิต ใช้วัสดุปรับปรุงดิน ตราบุญกุศลอุทิศ
วันที่เก้า ค่ะ เราต้องการลงลงอ่างเก็บน้ำให้น้อยที่สุดนะคะ ที่สุด ถ้าลงไม่ขึ้น แล้วกิจกรรมก็จะเป็นว่า กิจกรรม ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ไม่ทราบเลย ต้องใช้ ลดลง ไม่ลง อันนี้จะดีเยอะ ช่วงหน้าลมค่ะช่วงหน้าลม กิจกรรม
และร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขา
ไม่รู้
ภาพนั้นเพราะว่าภายในวัดอ้อน้อยแห่งนี้ได้มีกระบวนการผลิตต่างๆเริ่มตั้งแต่การทำพืชทำสวนทำไร่ทำนามีสระน้ำรวมถึงมีการปลูกพืชปลูกผักปลูกสมุนไพรซึ่งถือว่าเป็นการทำครบวงจรที่อยู่ภายในพื้นที่ที่วัดอ้อน้อยเองหลังจากนั้นนำกระบวนการต่างๆนำผลผลิตที่ผลิตออกมาจากไร่จากนานำสมุนไพรนะครับมาผ่านขั้นตอนกระบวนการกรรมวิธีผ่านภูมิปัญญาเพื่อผลิตออกมาเป็นยาคุณภาพที่เราและพุทธศาสนิกชนหลายๆท่านรวมถึงท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่ได้มีโอกาสใช้ท่านผู้ชมที่ป่วยไม่สบายก็มีโอกาสใช้ในการรักษาโรคได้ ตามที่ได้อธิบายมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คงจะพอทำให้เห็นภาพว่าที่นี่มีกระบวนการที่ต้องใช้ทั้งกำลังแรงกายของคนงานหลายๆคนรวมถึงกำลังแรงใจกำลังของภูมิปัญญานะครับที่จะผลิตยาผลิตผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างออกมาเพื่อให้ได้คุณภาพตรงตามที่หลวงปู่พุทธอิสระได้มีการกำหนดและก็ควบคุมไว้อย่างเคร่งครัดครับ
ฉันจะสอนนะสอน
ครับ
หลักคิดให้กับ คนในวัดเนี่ยนะ เอ่อว่าให้มีวิธีคิดแบบชนิดที่ตนต้องเป็นที่พึ่งของตนให้ได้
อ๋อครับ
เอ่อคนที่มาอยู่ในวัดนี้เราจะมีป้ายหน้าวัดเขียนไว้ว่าผู้ที่เข้ามาอยู่ที่นี่ ต้องทำสิ่งเหล่านี้คือพึ่งตัวเองได้
อ๋อ
และเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้
อ๋อครับ
เมื่อเราสอนหลักคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำกระบวนการให้สอดคล้องกับหลักคิด
ครับ
ให้มันไปร่วมแนวทางเดียวกันกับหลักคิดเมื่อเราให้เขาพึ่งตัวเองแล้วก็เป็นที่พึ่งของคนอื่น ทีนี้เขาจะทำอะไร
อืม
จะทำอะไรเพื่อพึ่งตัวเองและทำอะไรเพื่อเป็นที่พึ่งของคนอื่น
ครับ
ดังนั้นทำอะไรเพื่อพึ่งตัวเองมันก็ต้องเริ่มต้นมาจาก ทำงานภายใน
ครับ
ทำงานภายในภาวนาท่องบททรงจำสวดมนต์จิตใจให้สงบระงับจากอุปกิเลสเครื่องร้อยลัดอย่างนี้ก็ถือเรียกว่าทำงานภายใน
ครับ
เอ่อมันสามารถพึ่งตัวเองได้ถึงคราวมีเหตุมีปัจจัยมีเรื่องมีราวมีสถานการณ์ก็จะได้ไม่วู่วาม
ครับ
ไม่วุ่นวายไม่วูบวาบไม่ยุ่งเหยิงไม่ทำให้เราเสียจริตจก้านหรือเสีย ความดำรงตนอยู่ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าพึ่งตัวเองได้แล้วก็จะเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้อย่างไรก็ก็มีกระบวนการสร้างขึ้น มีงานมีกิจกรรมมีสิ่งที่จะต้องทำเพื่อคนอื่นเยอะแยะมากมายเหมือนกันเมื่อครู่นี้ก่อนจะเข้ารายการฉันปลุกเสกพระพอปลุกเสกพระฉันก็ให้คนโทรบอกสมภารบอกว่าลองเดินดูรอบวัดสามรอบดูที่ว่ามันมีงานตรงไหนที่ยังต้องทำและค้างค้างอยู่
อ๋อ
คนในวัดมีตั้งมหาศาลเนี่ยรู้จักที่จะคิดดูบ้างว่า
ครับ ใช่ครับ
จะทำอะไรเพื่อคนอื่น
อืม
เพื่อสังคมเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อวัดเพื่อ เพื่อเอ่อเอ่อพระศาสนา
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เรา เราที่จริงเนี่ยกระบวนการงานเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวหมดอะสำคัญว่าเรามองเห็นมันไหม
อ๋อ
ถ้าเราเห็นประโยชน์ในการทำไหมทำแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อคนรอบข้างได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ
แต่ถ้าเราขี้เกียจสันหลังยาวไม่มีสติปัญญาแล้วก็เป็นคนไม่มีใจเอื้อเฟื้อเอาเปรียบ แล้วก็คับแคบไม่เสียสละเนี่ยนะ ขออภัยเดินเหยียบขี้มันก็ไม่เป็นงาน มันก็ไม่เห็นว่าเป็นปัญหา แต่ถ้าคน ขยันมีสติปัญญา เอ่อมีใจเสียสละแล้วก็เห็น คุณเห็นประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมอุ้ยเจอทอง
ครับ
ขี้ไปกลายเป็นทอง
อืม
ขนเอาไปหมักใส่ถังเป็นเอ่อลด
ใช้ประโยชน์ได้ ปุ๋ยเป็น ครับ
ลดน้ำผักลดต้นไม้อะไรก็ว่าไปอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วก็หนึ่งก็คือได้ความสะอาดสองก็ได้ความเป็นระเบียบสามก็คือได้กำจัดสิ่งที่เป็นมลภาวะออกไปจากหัวใจและสายตาชาวบ้านที่เข้ามาวัด อีกทั้งก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรากำจัด อย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่าคนที่มีปัญญาอยู่ที่ไหนก็สามารถมองเห็นได้
มันมองเห็นประโยชน์ได้หมดฉันเนี่ยเป็นคนที่คือสมภารเนี่ยเขาชอบเผา
ครับ ครับ
ฉันเนี่ยพอเผาทีไรแล้วฉันจะด่าทุกที
อ้าวทำไมล่ะครับ
ขออภัยลูกวัดด่าสมภารนะ
อ๋อครับ
เออเราจะด่าว่า นั่นนะมันทรัพย์สินเงินทองทั้งนั้นไปเผาทำไม เผาขยะเผาใบไม้เผา
ไอ้ที่เผาทิ้ง ครับเพราะไม่มีประโยชน์แล้วมั้งครับถึงเผาทิ้ง
ทุกอย่างมันมีประโยชน์หมดไม่มีอะไรว่าไม่มีประโยชน์ไอ้ขยะที่บูดเน่าก็ไปหมักไว้สิไอ้ขยะไหนที่มันเน่าไม่ได้บูดไม่ได้เช่นโฟม
ครับ ครับย่อยสลาย
เช่นถุงพลาสติก
ครับ
ซึ่งของพวกนี้มันย่อยสลายไม่ได้ก็เอามาล้างสิ
ครับ
เอามาเก็บโฟมมันก็สามารถเอามาล้างมาเก็บเอาไว้แล้วก็มาบดอัดจนกระทั่งกลายเป็นแท่งเป็นแผ่นที่จะเอามาใช้รองเป็นพื้นเป็นโต๊ะเป็น
อื
เตียงเป็นตั่งเป็นข้างขวาเป็นเครื่องกันความร้อนอะไรมันทำได้นี่
ครับ ครับ โอ้ใช่
ใช่ไหม
ใช่ถ้าเรามองเห็นเราก็สามารถเอามาใช้ได้
เออ เศษไม้ทำไมต้องไปฟันไปเผาทิ้ง
ครับ ครับ
ทำไมต้องไปฝังทิ้งก็เอามาเข้าเครื่องบดให้มันละเอียดแล้วก็มาเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์
อัดใหม่อ๋อครับ
อินทรีย์วัตถุสิหรือไม่ก็มาอัดเป็นแท่งเป็นเชื้อเพลิงหรือไม่ก็ไปเข้าโรงครัวถ้าเป็นแท่งๆเป็นดุ้น
ครับ ครับ
เพราะครัวที่นี่ไม่ใช้แก๊สอยู่แล้ว
ใช้เป็นฟืนเหรอครับ
ใช่ ใช้ฟืนใช้ถ่าน
ครับ
อ้าวถ้ามันใหญ่เกินไปมันขี้เกียจผ่าก็เผาถ่านสิพอเผามาเป็นถ่านก็เป็นน้ำ น้ำไอเป็นฟันไม้เป็นฟันก็เอาเป็นสกัดเป็นน้ำส้มฟันไม้สิ
ครับ อ๋อได้ด้วย
เออเอามาฉีดกันแมลงกัน
อ๋อ ครับ
ยุงกันเหลือบลิ้นอะไรก็ว่าไป งัวหมูหมากาไก่มันก็จะได้สบายเราเอาน้ำส้มฟันไม้ไปฉีดให้มัน
ครับ โอ้
อย่างเงี้ย
ใช้ประโยชน์ได้เยอะจริง
โอ้ไม่มีอะไรที่ไม่ได้ประโยชน์มันได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละสำคัญมีปัญญาไหม
ๆครับ ถ้าเรามีปัญญาเราจะมองเห็นประโยชน์
เออมองเห็นไปหมดมองเห็นขี้เป็นทองอ่ะพูดง่ายๆ
นั่นน่ะสิ
แต่คนไม่มีปัญญาเนี่ยเห็นทองก็กลายเป็นขี้
อ้อ ครับเหมือนหลวงปู่พูดก่อนเข้ารายการเมื่อกี้เหมือนกันว่าถั่วนี่เจริญงอกงามดีจังเลยเพราะใช้ปุ๋ยที่เป็นอุจจาระนี่เอง
เออ เออขี้อาตมา
<laughs>
โปรดิวเซอร์เขาสมัครแล้วนะเขาจะเปลี่ยนจากหน้าที่โปรดิวเซอร์
สมัครอะไรครับหลวงปู่ ครับไปทำอะไรครับ
ไปเด็ดถั่วเขาบอกว่าขอเด็ดถั่วแล้วก็จะเอาพวกคนงานทำถั่วเนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์แทน
อ๋อ ครับ ครับ โอ้เดี๋ยว ลองดูใช่ไหมครับ
เพราะไปเห็นคนงานทำถั่วนี่มีไอเดียดีอะไรนะปลูกดีโปรดิวเซอร์นี่มานั่งมันเรื่อง
อืม <laughs>
ตานี่ถ้าจะลืมไม่ค่อยขึ้น อะไรประมาณเนี้ย
โอ้
เออก็จะไปออกแดดเก็บถั่วแล้ว
อ๋อครับ
เออ
เดี๋ยวลองสลับหน้าที่คงจะดีขึ้น
ช่างกล้องช่างกล้องนี่พลอยกันไป
ครับ
อืมนี่นี่วันแรกของปีนะ
<laughs> ครับคนจะสดชื่นใช่ไหมครับ
วันแรกวันทำงานของปีมันต้องกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงกระชุ่มกระนี่มาแบบไก่หงอยเลย
ครับ อ๋อ ครับ อืม <laughs> แต่ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งมาถึงที่นี่นะครับมีเสียงของแพะมาต้อนรับด้วยครับปกติไม่ค่อยได้ยินวันนี้ได้ยินเสียงแพะร้องมาตั้งแต่เช้าเลย
เอ๊ะ อ้าวคนเขาเอามาเลี้ยงไงคนเขาเอามาแล้วก็พวกนี้มันก็มาเลี้ยงฉันก็เพิ่งโวยวายไปบอกว่าเอ้ยทำไมปล่อยแพะมากิน
อ๋อ ครับ ครับ
ถั่วกินผัก อย่าไปอย่าไปทำร้ายแพะนะเดี๋ยวจะกลายเป็นแพะรับบาป
อ๋อทำไมครับ <laughs> เหมือนที่เราทำกันอยู่
ให้ให้ให้จัดการให้คนเอาแพะมา
อ๋อ
เพราะไอ้คนเอาแพะมาเนี่ยมันต้องรับผิดชอบ
ครับ ก็คือได้จากแพะที่อยู่ในวัดนี่เองผมก็นึกว่าไปซื้อมา
เอ อได้จากแพะที่นี่แหละ
แพะที่นี่เลย
เออแล้วก็เอา
อ๋อ
เอาขี้เอา
ครับ
อะไรตาอะไรที่มัน